เป็นลำไส้แปรปรวน ปวดท้องด้านซ้ายล่างต้องกินอะไรดีครับ คนที่มีปัญหาเรื่องลำไส้แปรปรวนนะครับ เราจะมีอาการลมปวดมวนคลุกคลากในท้องใช่ไหมบางทีก็มีถ่ายแข็งบางทีก็มีถ่ายเหลว แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้สังเกตนะครับ ทุกคนที่มีอาการลำไส้แปรปรวนนะ จิตใจคุณไม่มั่นคง คุณหลับยาก คุณวิตก คุณมีเรื่องให้เครียด คุณแพนิค คุณตื่นกลัว ร่างกายคุณเกร็งตึง ลำไส้ของเราอ่ะมันคือสมองที่สองของร่างกายนะ ฉะนั้นสมองกับลำไส้เนี่ยมันทำงานสัมพันธ์กัน มันทำงานสัมพันธ์กัน ถ้าสมองเกร็งตึงลำไส้ก็มีปัญหา ถ้าลำไส้มีปัญหา สมองก็เป็นเหมือนกัน ฉะนั้นสิ่งที่ผมชี้ให้เห็นเนี่ย ผมต้องการจะสื่อว่าในการที่เราจะปรับเรื่องพวกนี้ครับ มันไม่ได้เริ่มตั้งคำถามว่าต้องกินอะไรดีคะ เพราะผมมั่นใจเลยว่าคนกลุ่มนี้คุณน่าจะกินยามาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ ใช่ป่ะ หลายคนก็ไปกินยานู่นนี่นั่นนะครับ แล้วพอเรากินยาแล้วอะสิ่งที่เราได้คืออะไรอะได้ยามาเพิ่ม ได้ความวิตกมากกว่าเดิมเพราะกินยาแล้วแม่งไม่หาย ใช่ป่ะ ผมคาดว่าคุณมณีก็คงเป็นแบบนี้แหละ เพราะการที่มาถามแบบนี้แสดงว่าคุณต้องไปรู้อะไรมาแล้วถึงระบุได้ว่าเป็นลำไส้แปรปรวน ถ้าคนที่ไม่รู้อ่ะ คุณก็แค่บอกว่ามีอาการจุกแน่นตรงท้องด้านซ้ายด้านล่างเป็นอะไรคะอะไรพวกนี้ใช่ป่ะ คนที่รู้แล้วระบุตัวเองได้ว่าเป็นลำไส้แปรปรวนคือต้องเคยไปหาหมอมาแล้วและกินยามาก่อนใช่ป่ะ ถ้าใช่ก็ลองพิมพ์เพิ่มเสริมเข้ามาหน่อยนะครับ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เวลาคุณไปหาหมอนะครับ แน่ๆล่ะเขาจะได้ถ้าเกิดคุณแบบมีอาการแปรปรวนก็อาจจะให้ยาฆ่าเชื้อ ถ้าไปส่องกล้องเจอรอยบวมแดงก็อาจจะให้กินยาพวกกลุ่ม NSAID หรือกินยาปฏิชีวนะอะไรแล้วแต่เขาจะวิเคราะห์กัน แต่สิ่งที่มันไม่เคยได้รับการเปลี่ยนแปลงเลยคือพฤติกรรมและสภาพจิตใจ ถูกปะคุณใช้ชีวิตอยู่กับความไม่รู้และความกลัวอยู่ตลอดเวลา ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าสมองมันส่งตรงถึงลำไส้พอเวลาที่คุณได้แค่ยามา ยาบอกไว้เลยนะครับ โลกใบนี้ไม่มียารักษาโรค นี่คือทุกวันนี้เราใช้คำพูดกันผิดๆโลกใบนี้ไม่มียารักษาโรค มันมีแต่ยาระงับอาการ ยาระงับอาการ ตัวที่รักษาโรคจริงๆ คือร่างกายคุณเองฉะนั้นทุกวันนี้เราจะชอบตั้งคำถามว่ากินยาหมอก็แล้วไปกินนู่นกินนั่นกินนี่ก็แล้วไม่เห็นดีขึ้นเลย เพราะแม่งแค่ระงับอาการหรือไปกินสมุนไพรไปกินอาหารเสริมอีพวกของเหล่านี้พวกของกินน่ะมันทำหน้าที่ฟื้นฟูและบำรุง แต่เหตุที่ทำให้มันเป็นโรคเป็นอาการเพี้ยนๆมันเกิดจากการที่มันโดนทำลายจนเสียสมดุลแล้วใครเป็นคนทำลายอ่ะป้าข้างบ้านเหรอไม่ใช่เลยตัวคุณเอง และคำถามคือถ้าเกิดคุณยังไม่รู้เหตุ คุณยังไม่เริ่มที่จะปรับแก้ตัวเอง ไม่หยุดทำลายตัวเองเนี่ยอียาที่ระงับอาการมันจะระงับอาการได้สักเท่าไหร่เชียวหรือไออาหารเสริมที่เขาว่าดีนู่นนี่นั่นอ่ะเขาว่าดีอ่ะแม่งเอามากินสุดท้ายแม่งแค่บำรุงและฟื้นฟูแต่อีกฝั่งหนึ่งคุณยังทำลายตัวเองอย่างต่อเนื่องแบบไม่สิ้นสุดแบบมีมานะด้วยทำลายแม่งทุกวันเลยคุณคิดว่ายามันจะช่วยอะไรได้ปะแล้วเนี่ยคุณตั้งคำถามว่าต้องกินอะไรดีคะคุณรู้หรือยังว่าคุณทำอะไรลงไป ฉะนั้นเวลาตั้งคำถามกับเรื่องสุขภาพนะครับใครที่มาติดตามผมผมอยากจะฝากจริงๆนะมันคือ mindset ที่เราจะฝังเข้าไปในหัวและมันจะเป็นตัวกำหนดการใช้ชีวิตของเราต่อจากนี้ฉะนั้นถ้าเกิดคุณเริ่มตั้งคำถามว่าเป็นนั่นเป็นนี่กินอะไรดีอ่ะคุณจะไม่เคยกลับมาดูตัวเองเลย และมันจะปลูกฝังชีวิตวิถีชีวิตมักง่ายของคุณนะคือไปหาแต่ของภายนอกมีหาอะไรกูก็โทษแต่สิ่งภายนอก ไม่เคยมาดูตัวเองเลย ถูกปะ ฉะนั้นถ้าเกิดได้โอกาสมาเจอกันแล้วเนี่ยถือซะว่าเรื่องนี้ฉันไม่รู้ลองไปปรับดู และสิ่งแรกนะครับสิ่งที่มันจะทำให้ร่างกายมันแปรปรวนได้คือสภาวะจิตใจ คนที่มีใช้สมองเยอะๆตึงเครียดมากๆวิธีแก้ง่ายๆคืออย่างแรกหายใจแบบเมื่อกี้เนี่ย คนที่แบบรู้สึกว่าโอ้โหท้องโครกครากลมเยอะแล้วมันก็มีแบบลมมาเบียดหัวใจหายใจไม่อิ่มอะไรต่างๆนะใน playlist เรื่องแก้ลมจุกแน่นผมจะมีวิธีการคลายลมนะพอเวลาคลายลมเนี่ยมันจะเลอออกพอเลอออกเสร็จปั๊บเรามาฝึกหายใจแบบนี้สักพักมันจะนิ่งขึ้นแล้วลองสังเกตตัวเองดูอาการแปรปรวนใจหวิวอะไรมันจะหายไปมันจะลดลง เราต้องทำให้ใจมันนิ่งก่อน ไม่ใช่ไปวิ่งงับหางตัวเองโดยการที่หาอะไรกิน พอเวลาใจมันนิ่งแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูที่ต้นเหตุอะไรที่ทำให้เราต้องเครียดวิตกกังวลอะไรเหล่านี้อย่างแรกความกลัวความเครียดความวิตกกังวลแต่ละอย่างเนี้ยไม่เหมือนกันเลยความเครียดคือภาวะเอาตัวรอดเราทำอะไรให้ร่างกายมันต้องเอาตัวรอดบ้างใช้สมองเยอะเกินไปหรือเปล่าหรือพักผ่อนไม่ดีหรือเปล่าหรือขาดสารอาหารไหมหรือขาดออกซิเจนหายใจไม่ดีทุกอย่างเนี้ยมันทำให้ร่างกายรู้สึกต้องเอาตัวรอดตลอดเวลาเพราะว่าเหล่านี้เป็นตัวชี้วัดเลยว่าไอ้มนุษย์คนนี้จะมีชีวิตรอดต่อหรือเปล่า พอตึงเครียดแบบนี้มันจะเกร็งตึงเห็นไหมแล้วมันก็ลงไปถึงการทำงานของลำไส้ด้วยเราก็ต้องไปแก้ตรงนี้นะ ไอ้คราวนี้เครียดไปแล้วอีความวิตกกังวลล่ะความวิตกกังวลคืออะไร ความวิตกกังวลหรือความกลัวคือความไม่รู้และไม่เข้าใจ ฉะนั้นอย่างเนี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะตอนนี้เป็นลำไส้แปรปรวนต้องกินอะไรคะเพราะว่าสิ่งหนึ่งคือคุณวิตกและกังวลและมันทรมานพอเวลาทรมานสัญชาตญาณมนุษย์คือกูต้องการหลุดพ้นจากภาวะนี้ไปให้เร็วที่สุด ซึ่งเทคโนโลยีของมนุษย์เนี่ยมันก็สร้างให้มนุษย์ง่ายขึ้นจนมักง่ายเราก็แค่พยายามจะทำอะไรก็ได้ให้เราหลุดพ้นจากความทรมานนี้แต่สุดท้ายเราไม่ได้รู้อะไรเพิ่มเติมเลยจากเหตุการณ์เหล่านี้ พอเราไม่รู้ครับ แม่งก็กลัวอยู่ พอกลัวกระทบจิตกระทบใจกระทบสมองสุดท้ายก็ลงลำไส้อยู่ดีถูกปะ ฉะนั้นมาเข้าใจเหตุมันเวลามีอะไรเกิดขึ้นก็ตามที่เรารู้สึกกลัวหรือกังวลลองเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนความคิดใหม่กูไม่เข้าใจอะไรในสิ่งนี้พอเราเข้าเนี่ยพอเราแบบเอ๊ะลำไส้แปรปรวนฉันกังวลมันมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะทุกคนส่วนใหญ่เลยเวลามีอาการลำไส้แปรปรวนถ่ายเหลวบ้างถ่ายแข็งบ้างเราจะมุ่งเป้าอย่างเดียวกูเป็นมะเร็งหรือเปล่าใช่ป่ะฉะนั้นก็กลับมาดูก่อนลำไส้แปรปรวนคืออะไรเราทำพฤติกรรมอะไรมันถึงเป็นแบบนี้ มะเร็ง มันเกิดขึ้นไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ก็ไม่ใช่ง่ายเสมอไปเราพยายามไปดูว่าเอ้ยคนนั้นเป็นอาการแบบนี้เป็นมะเร็งแน่เลยนู่นนี่นั่นแต่เราไม่เคยย้อนกลับมาดูเลยว่าไอ้คนที่เขาไม่เป็นมะเร็งสุขภาพดีเขาใช้ชีวิตยังไงแล้วเราอะใช้ชีวิตยังไง ถ้าไม่อยากเป็นมะเร็งไม่อยากเป็นมะเร็งอะใช้ชีวิตให้ดีหรือยังอะก็ยังถูกปะก็วิธีการใช้ชีวิตที่ดีที่จะห่างไกลมะเร็งเขาทำยังไงล่ะไปทำก่อนสิ พอรู้แล้วก็ไปทำครับพอรู้แล้วก็ทำแล้วมันจะประจักษ์ด้วยตัวเองพอประจักษ์ด้วยตัวเองมันก็จะไม่กลัวไม่วิตกกังวล ตราบใดที่คุณรู้แต่คุณแม่งไม่ทำหาอะไรเลยคุณจะไม่รับรู้ด้วยตัวเองพอมีอาการอะไรเกิดขึ้นมา แม่งก็ช่วยอะไรไม่ได้เขาถึงบอกว่ามีความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเพราะแม่งไม่เอาไปปฏิบัติ ใช่ป่ะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้คือเรื่องพื้นฐาน พักผ่อนให้ดีการพักผ่อนคือการ reset ร่างกายนอนให้เร็วตื่นให้เช้าออกไปโดนแดดไปขยับเขยื้อนร่างกายโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องลำไส้แปรปรวนนะ ตรงฐานตรงจักระช่วงท้องของเราเนี่ยมันคือแสดงถึงความมั่นคงคนที่มีลำไส้แปรปรวนคือช่วงช่องท้องคุณไม่มีความมั่นคงเลยฉะนั้นวิธีการที่เราเสริมความมั่นคงให้กับช่องท้องจักระตรงนี้คือไปทำอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับสมดุลอะไรบ้างล่ะที่มันเกี่ยวกับสมดุลการเดินการวิ่ง จะปั่นจักรยานโยคะอย่างเงี้ย นะครับไปทำสิ่งเหล่านี้แล้วทำให้มันต่อเนื่องมันจะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งเสริมความมั่นคงแล้วก็กระตุ้นธาตุไฟด้วย นะครับเหล่านี้เป็นพื้นฐานนะพยายามจัดเวลาตัวเองให้กินให้เป็นเวลาทีนี้ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องลำไส้แปรปรวนเนี่ยอาหารที่อยากจะให้งดนะครับอาหารที่อยากจะให้งดคืออาหารกลุ่มนี้ นะคืออาหารกลุ่มนี้ นี่นะครับ อาหารกลุ่มนี้ตัวแรกเลยคือพวกของน้ำตาลสูงๆของน้ำตาลสูงๆโดยเฉพาะของน้ำตาลสูงๆพวกผลไม้หวานไปหยุดพวกน้ำตาลที่มันสังเคราะห์ไปหยุดนะครับแป้งข้าวข้าวขาวข้าวเหนียวกินได้แต่อย่ากินเยอะ นะอย่ากินเยอะ นะครับเพราะน้ำตาลการที่เราเสียสมดุลนะมันเสียสมดุลทางธาตุไฟมันเสียสมดุลของจุลินทรีย์มันจะมีจุลินทรีย์ไม่ดีอยู่เยอะแล้วพอเราไปกินของที่มันเป็นแป้งเป็นน้ำตาลหรือเป็นไฟเบอร์เยอะๆตอนนี้นะครับมันเป็นอาหารชั้นดีให้กับจุลินทรีย์ไม่ดีมันจะยิ่งเกิดลมเกิดการโครกครากเสียสมดุลฉะนั้นของพวกนี้ลดลงก่อนน้ำเย็นของเย็นหยุดพวกไขมันเร็วๆเนี่ยไขมันที่ไม่ดีอ่ะมันไปทำลายจุลินทรีย์ที่ดีโปรไบโอติกของเราไปหยุดนมวัวหยุดเด็ดขาด นมวัวไปหยุดเด็ดขาดกะทินานๆทีกินนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ของที่มีคาเฟอีนผมจะ mark ไว้นะของที่มีคาเฟอีนมากเกินไปของเหล่านี้ของกลุ่มนี้มันทำให้ลำไส้เย็น พอลำไส้เย็นมันก็จะ chill ไม่ค่อยทำงานนะครับฉะนั้นของที่มีคาเฟอีนสูงๆเนี่ยอย่างเช่นพวกกาแฟกาเกา กาเกาโกโก้เนาะโกโก้ช็อกโกแลตพวกนี้นะครับหรือแม้ชาที่ทำมาจากใบชาอย่างเงี้ยเหล่านี้ก็อย่ากินเยอะกินได้ไม่ได้ห้ามกินแต่อย่ากินเยอะเนื้อสัตว์เยอะๆนะครับพวกหมูกระทะไปหยุดก่อนอาหารแปรรูปลูกชิ้นแฮมเนี่ยคนที่เป็นลำไส้แปรปรวนมักจะแบบโอ้กินอะไรลำบากเหลือเกินกูกินอะไรที่มันเบาๆแล้วกันเบาๆของคุณคืออะไรขนมปังเงี้ยแป้งสาลีอย่างเงี้ยกินนมวัวอย่างเงี้ยกินลูกชิ้นกินแฮมกินแซนด์วิช แต่ละอย่างมันยิ่งกระตุ้นการแปรปรวนฉะนั้นของเหล่านี้ไปหยุดนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็ลองอ่านดูนะครับ ฉะนั้นพอเรารู้แล้วอาหารที่ไม่ควรกินที่เหลือล่ะกินได้ พอเรารู้สิ่งที่ไม่ควรกินแล้วที่เหลือมันก็กินได้ นะแล้วก็หมั่นสังเกตตัวเองแล้วไปปรับพฤติกรรมให้ดีเนี่ยคุณจะหายจากอาการลำไส้แปรปรวนไปกว่า 80% แล้วยังไม่ทันต้องกินอะไรเลยเห็นไหม เพราะการกินมันไม่ใช่คำตอบเสมอไป นะครับคราวนี้สมุนไพรใช้อะไรได้บ้าง มันเป็นปัญหาเรื่องการเสียสมดุลเป็นปัญหาเรื่องลมนะครับฉะนั้นอย่างแรกถ้าเกิดมีอาการลมมวนปวดท้องก่อนอาหารทุกมื้อกินยาหอม ถ้าสำหรับคนที่ลำไส้แปรปรวนแล้วรู้สึกว่ามีลมเยอะนะครับลมเยอะลมตีขึ้นเอายาหอมผสมน้ำขิงดื่มก่อนอาหารนะหลังอาหารตัวที่ช่วยลดการแปรปรวนได้ดีมากๆเลยนั่นก็คือขมิ้นชัน กินขมิ้นชัน 2-3 แคปซูลหลังอาหารทุกมื้อจะช่วยบรรเทาอาการแปรปรวนได้เพราะขมิ้นชันเนี่ยช่วยปรับสมดุลแล้วก็ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อที่ไม่ดีด้วยนะครับกินหลังอาหาร และสิ่งหนึ่งที่มันทำให้ สมดุลมันเสียไปคือจุลินทรีย์ที่ดีๆหรือโปรไบโอติกเนี่ยมันไม่เพียงพอให้กินสูตรเฉพาะตัวนี้คือไบโอคอร์สูตร100ตัวนี้จะเป็นตัวปรับสมดุล ตัวนี้จะเป็นตัวปรับสมดุลนะครับ ก็ไปกินในมื้ออาหารพยายามเน้นกินอาหารที่มีฤทธิ์อุ่น อุ่นด้วยฤทธิ์ด้วยรสของมันอุ่นด้วยอุณหภูมิของมันนะครับก็คือของอุ่นๆสดๆใหม่ๆนะครับแล้วก็อุ่นด้วยฤทธิ์ของมันไม่ว่าจะเป็นพวกขิงกระเทียมพริกไทยกระชายกระเพราตะไคร้มะกรูดเครื่องต้มยำข่า โสมแดงผมก็มีโสมแดงนะโสมแดงก็กินได้ตัวเนี้ย ช่วยได้นะครับเหล่านี้ไปกินในมื้ออาหาร ไปกินในมื้ออาหารเห็นไหมเราปรับจากพฤติกรรมใช้อาหารเป็นยาแล้วก็ใช้อาหารเสริมเท่าที่จำเป็น ก็หายแล้ว แต่ถ้าเกิดเราเริ่มตั้งคำถามว่ากินอะไรดีครับแล้วคุณไปถามกับคนที่ขายอาหารเสริมคนอื่นๆนะ คุณก็จะได้โอ๊ยพี่เป็นลำไส้แปรปรวนใช่ไหมพี่กินตัวนี้เลยคู่กับตัวนี้เลย คุณจะได้รับแบบนี้แล้วคุณก็จะเคลิ้มพอเคลิ้มเสร็จปุ๊บโอ้โหกูกดสั่งใส่ตะกร้าแล้วก็จ่ายตังค์ คุณแม่งได้แค่นั้นนะแต่คุณไม่รู้หาอะไรเลยคุณได้แค่ 10% ที่จะช่วยทำให้ร่างกายมันดีขึ้นแต่อีกกว่า 90% ที่มันเกิดจากพฤติกรรมของคุณคุณไม่เคยรู้มันเลยแล้วมันจะหายไหมใช่ป่ะฉะนั้นอย่าตั้งคำถามว่ากินอะไรดีไปเข้าใจเหตุมันก่อนแล้วแก้ที่เหตุนะครับ ใครที่ต้องการตัว BioCore นะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็ตามนะสามารถกดได้ในตะกร้าหน้าช่องนะครับก็จะมีรูปให้เห็นนี่แหละนะครับหรือว่าจะทักเข้ามาในช่องทางส่วนตัวก็ได้ นะครับ โอเค